ชายคนนี้ฆ่าแม่เพราะคิดว่าแม่ให้ข้าวน้อย วันหนึ่งเขาออกไปไถนาแต่เช้า ทั้งหิว ทั้งเหนื่อย อารมณ์เสีย พอแม่เอาข้าวมาให้กล่องเล็กๆ เขาไม่ถามไม่รอไม่ฟัง เขาแค่โกรธว่าทำไมแม่ถึงให้แค่นี้ แล้วเผลอลงมือฆ่าแม่ที่ตรงนั้น แต่ทันทีที่เปิดกล่องข้าวออก แม่ซ่อนของโปรดของเขาไว้ข้างใต้ มีไข่ต้ม หมูหวาน มีปลาทอด แม่กินแค่ข้าวเปล่าเพื่อให้ลูกได้กินของอร่อย ตอนนั้นเองเขารู้ทันทีว่าเขาฆ่าคนที่เขารักมากที่สุดในโลก และไม่มีคำขอโทษไหนจะลบสิ่งที่เขาทำได้อีกแล้ว เขาจึงลงมือสร้างเจดีย์เพื่อเป็นการไถ่บาป เพื่อแบกความรู้สึกผิด เพื่อบอกแม่ในแบบที่เขาทำได้ แต่เจดีย์นั้นไม่ตั้งตรง บางคนว่าเพราะแม่ไม่ให้อภัย บางคนว่าเพราะกรรมหนักเกินไป แต่ในสายตาคนทั่วไปเจดีย์เอียงนั้นสื่อถึงใจของลูกที่ไม่เคยกลับมาตั้งตรงได้อีกเลย และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สิ่งปลูกสร้างเกิดจากบาป พระเจ้าอโศกในชมพูทวีปเคยสั่งฆ่าคนนับแสน แล้วกลายเป็นกษัตริย์ที่สร้างวัด สร้างเสาอโศกถึง 84,000 แห่ง เพื่อกระจายธรรมะและแบกความรู้สึกผิดของตัวเอง หรือกษัตริย์ในยุโรปที่สร้างโบสถ์มหึมาหลังจากเป็นคนเริ่มสงคราม เพราะมนุษย์บางคนไม่ได้ต้องการคำให้อภัย แค่ต้องการบางสิ่งไว้แบกความรู้สึกผิดนั้นให้มันอยู่นอกตัวสักที พระธาตุก่องข้าวน้อยจึงไม่ใช่แค่เจดีย์แต่มันคืออนุสรณ์ของหัวใจที่สำนึกผิดจนไม่มีวันหายดีอีกแล้ว